สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับคลิปนี้คลิป ทำนายดวงชะตา สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครึ่งเดือนหลัง ตอนที่พระราหูย้ายพอดิบพอดี พระราหูย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับอยู่ในเขตข่ายนี้เขาเรียกว่าช่วงราหูถีบ จะถีบยังไงถีบใครอ่ะลัคนาราศีตุล ถีบทุกราศีลัคนาราศีตุลเนี่ยถูกถีบให้เข้าภพอริ อ่าถีบภพปัตตนิเข้าภพอริจะกลับกลายเป็นราหูขันธพลเอาชนะได้ทุกศึก ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งดีในการปลดหนี้ปลดสินนะใครที่เรียกว่ายังฝืดเคืองติดขัดในเรื่องของรายได้หรือว่ามีเรื่องของหนี้สินพลุงพลัง ราหูจุดนี้แหละที่จะมาแก้ไขเอาละเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นครับกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ และก็ที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานหิ้งพระมูนิมอลมูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัมขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ แอด FASTTECT ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook Instagram และ TikTok ชาวลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวท่านคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์นั้นอยู่ในภพลาภะ อันนี้ดูดีเลย ดาวประจำตัวอยู่ในภพลาภะก็แสดงถึงความสำเร็จ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์ อาทิตย์มาอยู่ในเรือนศุกร์นี่ลัคนาราศีตุลดาวเจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์ถูกไหม ดาวศุกร์ไปอยู่บ้านดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มาอยู่บ้านดาวศุกร์แบบนี้เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือน โดยปกติเนี่ยดาวอาทิตย์มาอยู่ที่ราศีตุลเนี่ยมีตำแหน่งเป็นนิด นิดคืออะไร ตรงข้ามกับอุดอุดแปลว่าเยอะอุดแปลว่ายิ่งใหญ่นิดก็แปลว่าน้อยนิดก็แปลว่าต่ำต้อย ไม่ใช่นิดที่เป็นนายกนะ <laughs> คนละนิดกันนี่ดาวอาทิตย์เป็นนิดอยู่ตรงนี้ ก็แปลว่าอะไรโชคลาภน้อยนิดถูกไหม ไม่ใช่ อย่างแรกราศีตุลท่านเป็นราศีแกนทวาร คำว่าราศีแกนทวารคืออะไร ราศีแกนทวารนั้นไซคือราศีแม่ธาตุครับ เมษแม่ธาตุไฟกรกฎแม่ธาตุน้ำตุลแม่ธาตุลมมังกรแม่ธาตุดินเห็นไหมเขาเรียกว่าอยู่ในแกนทวารทั้งสี่ สี่ทิศหลักเอาง่ายๆ อ่าฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลนั้น ดาวใดก็ตามที่โคจรเข้ามาอยู่ใน บ้านของราศีตุลธาตุลมจะได้คุณลักษณะวิเศษ อย่างดาวอังคารเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เป็นประ ประลักเกษตร ที่แปลว่าไม่มั่นคง แต่พอดาวอังคารมาอยู่ที่ราศีตุลปุ๊บจะได้ตำแหน่งพิเศษทันที มหัตถกรรมโกลาฤกษ์เลิกวุ่นวายแบบได้ตังค์นี่แล้วดาวอังคารนั้นเป็นดาวธาตุลมยิ่งมาอยู่ในราศีตุลแม่ธาตุลมนั้นยิ่งดีแล้วดาวอังคารคือดาวอะไรการเงินครับ การเงินมาถึงตัวได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์เนี่ย ช่วงนี้จะวุ่นวายเหนื่อยแต่เงินจะเข้าดีเป็นไหม มันรู้สึกแบบมีกำลังใจมีโอกาส เรียกว่า บางคนนะรายงานมาแล้วบอกโอ้โหราศีตุลจาน หาเงินจนจนป่วยเลย หามรุ่งหามค่ำไม่ได้หลับไม่ได้นอน ขนาดป่วยก็ยัง ยังสู้มีกำลังใจเพราะอะไรโอ้โหเงินมันไหลเข้าดีเหลือเกินช่วงนี้เนี่ยอังคารมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ และดาวประจำตัวของท่านไปอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าตัวเอง เป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จ ดาวลาภะมาอยู่กับตัวความสำเร็จมาถึงตัวและอย่างที่บอก อย่าไปกลัวกังวลว่ามันเป็นตำแหน่งนิด เพราะมันเป็นเกษตรแลกเรือน มั่นคงถาวรชัดเจน และการที่ดาวศุกร์อยู่ห่างจากดาวอาทิตย์สามราศีแบบนี้นะนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับ ดาวศุกร์เพ็ญ ดาวศุกร์กับดาวพุธจะไม่เหมือนดาวอื่นดาวอื่นต้องอยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์ เนี่ยอย่างดาวพฤหัสเนี่ย เพ็ญ เพราะดาวพฤหัสกับอาทิตย์เนี่ยเล็งกัน ดาวพฤหัสเพ็ญจะให้คุณสูงมาก อย่างที่เรารับทราบกันดีพระจันทร์เพ็ญ อันนี้ก็คือสวยงาม แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนดวงดีใช่ไหม วันพระอย่างเงี้ยเออวันวันสำคัญทางศาสนาก็คือวันพระจันทร์เพ็ญ แต่เนี่ยพฤหัสเพ็ญ พฤหัสจันทร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุดินด้วยกัน พฤหัสเพ็ญจะสวยงามมาก เนี่ยหลังสิบแปดตุลาไปท่านจะมีโอกาสเห็นดาวพฤหัสด้วยตาเปล่า เพราะได้ตำแหน่งดีเป็นราชาโชคแล้วก็พระอาทิตย์เป็นเล็งดาวพฤหัส สวยงามครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องดาวพฤหัสเอาตรงนี้ให้จบ ตัวเองไปอยู่ในเรือนความสำเร็จความสำเร็จมาถึงตัวเห็นไหม เรียกว่าไปกลับ ไม่ได้ไปอย่างเดียวไปกลับ สิ่งต่างๆสิ่งโชคดี โชคลาภความสำเร็จมาถึงตัว แถมดาวพฤหัสเล็งลักด้วย ดาวพฤหัสเป็นเจ็ดเนี่ยลัคนาราศีตุลเป็นนระราศี นระ คือโสโลวุฒโธชีโวสุโกเล่าเนี่ยชีโว โอ้โห ลัคนาราศีตุลเพิ่งมาเห็น นละคือโสโลใช่ไหม <coughs> โสโลนะ วุฒโธก็คือดาวพุธ ชีโว พฤหัสสุโกเล่า สหัชชะไม่มีตนุ มีดาวพุธ พันธุเคล้าไม่มีเอาปัตตนิมี และลาภา ได้อุดมเกณฑ์ถึงสามดวง ชัดเจน ชัดเจนอุดมเกณฑ์สามดวงครับอุดมแปลว่ามากอุดมแปลว่าสมบูรณ์ ดาวอะไรบ้างที่สมบูรณ์หนึ่งดาวประจำตัว สองดาวพฤหัสคือดาวชื่อเสียงสังคม ดาวแห่งคุณธรรมความดีงาม ดาวพุธก็คือดาวความเจริญก้าวหน้า การพูดจาโอ้โหตนเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆชัดเจนครับ ได้อุดมเกณฑ์สามดวงคูณสาม แล้วนอกจากนั้นยังได้ตำแหน่งนระเอกเกณฑ์ด้วย เพราะอะไร อุดมเกณฑ์แปลว่ามาก อุดมแปลว่าเยอะอุดมแปลว่าสมบูรณ์ถูกไหม อุดมเกณฑ์อันนั้นคือเกณฑ์ที่ดีมากเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ องค์เกณฑ์แปลว่าดีที่หนึ่ง องค์อ่ะคำว่าองค์คือที่หนึ่ง องค์เกณฑ์ก็คือ องค์เกณฑ์เกณฑ์ที่ดีที่สุด นละองค์เกณฑ์หรือว่านละเอกเกณฑ์คำว่าเอกเกณฑ์แปลว่าอยู่กับลัคนาภพที่หนึ่งเอกเกณฑ์ นระสุริยะเรืองรังสี โสละชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพัน นี่ไง แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพันและดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โอ้โห เดี๋ยวต้องแก้ เดี๋ยวต้องแก้พาดหัวใหม่เลย อันนี้ไม่ธรรมดาเวลาผมทำคลิป ผมไม่ค่อยจะมานั่งดูชาร์ตอะไรให้ล่วงหน้าละเปิดดวงทายดาวเลยจบ เห็นกันอย่างเงี้ย <coughs> นี่เพิ่งเห็นไงเนี่ยอุดมเกณฑ์สามดวงเนี่ยดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ อุดมเกณฑ์ของราศีตุลมีได้สี่ดวงได้ไปสาม แถมเป็นดาวศุภเคราะห์ล้วนๆ พุธพฤหัสศุกร์ สี่โง่ลักน่าเห็นไหมสวยงาม และอยู่ในภพดีทั้งนั้น ชัดเจนครับ แถมยังได้องค์เกณฑ์เพิ่มมาอีกหนึ่ง นะดูดีเลย อ่ะทีนี้มาถึงพระราหูสักนิดนึง เขากำลังจะย้ายอยู่ในช่วงนี้ <coughs> เขาเรียกว่าช่วงราหูถีบถีบเรือนอะไรถีบเรือนปัตตนิ คู่ ทีนี้คำว่าคู่ไม่ได้หมายความว่าจะเสียหาย ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลิกลาหย่าร้างอะไรขนาดนั้น คำว่าถีบราหูถีบเนี่ย มันจะแบบเหมือนกับจริงไม่จริง มันจะเป็นลักษณะเหมือนทำให้ตกอกตกใจ อาจจะมีสถานการณ์ที่มันเอ้ยอยู่ๆ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งอาจจะมีปัญหากันอยู่ๆก็เกิดเรื่องราวให้นอนไม่หลับนะ กระสับกระส่ายนะ คือแบบ ไม่ความไม่สบายใจในเรื่องความรักอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนสำหรับลัคนาราศีตุล กรณี ที่ครองคู่กันมานานแล้วนะลูกสองลูกสามนี่ไม่ต้องไปคิดมากนะ นะอยู่กันมาจนช้ำขนาดนี้แล้วนะไม่ต้องกลัว พวกที่กำลังลุ้นกำลังคบหาหรือเพิ่งแต่งงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะต้องใจเย็นๆสักนิดนึง มันเขาเรียกว่าราหูมันถีบเรือนคู่ ไม่มีใครตั้งใจจะ เสียหายไม่ได้มีใครตั้งใจจะเลิกลาหรือหักหลังกัน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิดกัน ราหูมันขี้แกล้งไงเข้าใจไหม เดี๋ยวไปปั่นคนนั้นเดี๋ยวไปปั่นคนนี้อยู่ๆก็ไปปั่นแฟนเราอยู่ๆก็มาปั่นหัวเราให้เกิดความเข้าใจผิดกันฉะนั้นช่วงนี้ในเรื่องความรักคู่ครองใช้สติ อย่าเพิ่งเชื่อข่าวลืออย่าเพิ่ง เขาเรียกว่า <coughs> มุ่งมั่น มั่นใจในคู่เรา ค่อยๆพูดค่อยๆจามีสติ รอให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปก่อน ไม่ใช่เห็นปุ๊บ นะ เหมือนเหมือนในละครน้ำเน่าอะ อะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆอ้าว ใครพาคนอื่นเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องตั้งสติแล้วก็ถามเจรจาให้มันไอ้นี่ซะก่อนถูกไหม เออ มันจะมีอย่างเงี้ย มันจะมีเหตุการณ์อะไรที่เข้าใจผิดเอ๊ะทำไมมันมันโทรมันแอบปกติไม่ใช่คนที่คอย เวลาโทรศัพท์ไม่ไม่เดินหนีนะมันก็โทรต่อหน้านะคุยธุระอะปังเดี๋ยวนี้เอ๊ะ รับโทรศัพท์ทำไมมันเดินไปหลังบ้านวะเออรับโทรศัพท์ทำไมมันต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมัน มันจะทำให้เรา มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรา ระแวง ถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้นะ อย่างน้อยรอให้ผ่านเดือนตุลาไป ถ้าเลิกก็เลิกไม่มีปัญหา นะแต่ว่าช่วงนี้ <coughs> มันโอกาสที่จะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันมีสูง ใจเย็นสักนิดหนึ่ง แล้วก็เรื่องเล็กอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะดาวพุธเนี่ยดีดาวอาทิตย์เนี่ยดีดาวอังคารก็ดีสามดวงเนี่ยดีต่อดวงชะตาหมดแต่เขาไม่อยู่ด้วยกัน มากคนก็มากความมากดาวก็มากเรื่อง พุธอังคารคู่วิวาทะ อาทิตย์กับอังคารก็คู่ศัตรูกัน เขาเรียกว่าเป็นคู่แบบเชือดเฉือนคม ฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดจาเจรจากับคู่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่แค่คู่ครองอย่างเดียวนะ คู่หุ้นส่วน คู่ค้า คู่เจรจา เรากำลังดีลงานกับใคร เรากำลังจะซื้อรถ เซลล์ก็คือคู่ของเรา เรากำลังจะซื้อบ้าน นายหน้า หรือเจ้าของบ้านก็คือคู่ของเรา ฉะนั้น เน้นเลยการพูดจาในช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆ และพูดกันด้วยหลักการและเหตุผล พูดตรง พูดตรงได้ แต่อย่าพูดแบบเชือดเฉือนทำร้าย หรือใช้คำพูดหยาบคายแก่กัน ซึ่งผมว่าชาวลัคนาราศีตุลไม่เป็นอย่างนั้น ลัคนาราศีตุลแหมอารมณ์สุนทรีนะ เพียงแต่ดาวอ่ะ ดาวมันอาจจะทำให้เราอารมณ์แปรปรวน เพราะพุธกับอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าคู่แบบวิวาทะไง มีอะไรต้องเถียง มีอะไรต้องแบบ ปกติก็เงียบนะ แต่อยู่ๆ เอ๊ะ ไอ้นี่พูดไม่เข้าหู กูสวนไปสักทีป่ะ อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย มันจะมีอารมณ์ประมาณนี้อยู่ ควบคุมสักนิดนึง อะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไป อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรา เราก็ไม่ต้องไปเถียงแทนเขา ถึงเขาจะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลัคนาราศีตุลนะ ใครพูดอะไรที่มันไม่ มัน มันผิดจากความจริงอ่ะ พูดเรื่องข่าวลือ แหมส่งไลน์นั้นมา ส่งไลน์นี้มา เฮ้ยเนี่ยดูดิ อย่างนั้นอย่างนี้ บางทีฟังแล้วมันขึ้นไง ใช่ไหม เออ ก็เนี่ย ก็เงียบๆปล่อยเขาไป ไม่ต้องไปเถียง ไม่ต้องไปเถียงเขาโอ้ยนี่ดิ คนนั้นมันตายแล้ว คนนี้มันเลิกกันแล้ว คนนั้นมันอย่างนี้ เฮ้ย โลกมาละ และยิ่งช่วงนี้บ้านเมืองยิ่งวุ่นวาย เพราะอะไร เกิดสงคราม เนี่ย ลัคนาราศีเมษเนี่ย <coughs> ดวงเมืองไทยแล้วก็ดวงโลก เหตุการณ์เป็นยังไงตอนนี้เกิดสงครามใหญ่นะ ใหญ่พอสมควรแหละ และเดี๋ยวจะลุกลามบานปลายด้วย เนี่ย อิทธิพลของราหูถีบ เขาถีบเมษเต็มๆ แต่ของชาวราศีตุลเนี่ย เขาถีบเรือนคู่ ฉะนั้นปัญหามันจะไปเกิดกับคู่ เรื่องคู่ ขออภัย เนี่ยเห็นไหม ตุลเป็นอย่างนี้ไหม เหนื่อยป่วยก็ยังต้องทำงาน <laughs> นะ เออเนี่ย <coughs> ให้เรามาระวังนะ เรื่องการพูดการจา ช่วงเนี้ย พยายามสงบสยบความเคลื่อนไหว อย่าไปวุ่นวาย ตัวท่านดีอยู่แล้ว โชคลาภความสำเร็จมาเต็ม และการที่พระราหูย้ายออกไปเนี่ย <coughs> ทำให้ดาวพฤหัสเป็นไง ไม่มีเงามืดเงามัวบัวบัง ตัวเองราหูนี่ย้ายไปภพอริ อันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ คือเขาเรียกว่าดาวมันขยับเข้ามุมดีกันหมด ราหูย้ายออกไปพฤหัสก็โล่งเลยเห็นไหมดูดิ โล่งเลย ไม่มีราหูซึ่งเป็นเงามืดเงามัวมาบดบัง ทำให้พระอาทิตย์เล็งไปที่ดาวพฤหัสนั้น พฤหัสเพ็ญเต็มที่ ศุกร์ก็เพ็ญ ดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ย เขาจะไม่เขาจะไม่อยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์ ดาวพุธจะอยู่ห่างจากดาวอาทิตย์ไม่เกินหน้าเกินหลังสองราศี ส่วนดาวศุกร์จะอยู่ห่างจากดาวอาทิตย์เนี่ยไม่เกินสามราศีหน้าหลัง เนี่ยดาวศุกร์เพ็ญแบบเนี้ย ดาวศุกร์เพ็ญแบบนี้เขาเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์ อ่าท่านจะเห็นดาวศุกร์เหมือนกันคำว่าเพ็ญเนี่ยคือมองเห็นเพราะมันมีแสง แสงสะท้อน อันนี้เขาเรียกดาวประกายพฤกษ์จะเห็นตอนไหน รุ่งสาง ตอนเช้าเช้าอาจจะตีสี่นั่นแหละประมาณตีสี่ตีห้า แต่ถ้าเกิดดาวศุกร์อยู่ข้างหน้าดวงอาทิตย์เนี่ยท่านจะเห็นตอนเย็นเขาเรียกดาวประจำเมือง นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะดาวศุกร์จะเพ็ญก็คืออยู่ห่างจากพระอาทิตย์สามราศี ดาวพุธจะเพ็ญก็ต้องอยู่จากห่างจากดาวอาทิตย์สองราศีแต่ต้องนับองศาดาวพุธเนี่ยต้องสี่เขาเรียกว่า <coughs> ต้องอยู่ห่าง ต้องอยู่ห่าง ดาวอาทิตย์ในองศาด้วยไม่ใช่ว่าดาวอาทิตย์อยู่ ริมเส้นนี้พุธอยู่ริมเส้นนี้ก็ไม่ได้ นะมันต้องมีระยะห่างพอสมควรเห็นไหมในราศีมันยังมีรายละเอียดเยอะมันมีสามสิบองศาหนึ่งราศีมันต้องดูองศาแต่ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์อย่างเงี้ยห่างกันสามราศีแบบเนี้ยอันนี้แน่นอนเพ็ญแน่นอนเพราะนี่มันก็สามสิบแล้ว ใช่ไหมอันนี้ก็บวกลบไป <coughs> จุดเพ็ญก็คือสี่สิบแปดองศาขึ้นไป เนี่ย ดาวพฤหัสก็เพ็ญอันนี้เพ็ญเลยชัดเจน และราหูอย่างที่บอกพิเศษครับ ถ้าอยู่ภพอริเขาเรียกว่าได้ราหูขันธพล <coughs> ราหูขันธพลเป็นยังไง มันแปลก ก็เหมือนกับว่าราหูเนี่ยโดยหลักการไปอยู่เรือนไหน เรือนนั้นก็วุ่นวายทีนี้พอมันไปอยู่เรือนอริ มันก็ไป วุ่นวายกับอุปสรรคปัญหาไง ไอ้อุปสรรคปัญหาก็โดนราหูเล่นงานซะเข้าใจไหม เหมือนเราใช้ เหมือนเราใช้นักเลงไปสู้นักเลงอ่ะ เออเป็นลักษณะแบบเนี้ยเหมือนไอ้นี่มันชอบรังแกเราเหลือเกินมันหาเรื่องเรา เราไปเจอ อีกคนนึงมันก็ไม่ใช่คนดีนักหรอก แต่ว่าเอ้ยมันดีกับเราอะ ไปจัดการคนนั้นให้หน่อยสิเออมันก็จัดการให้ก็เป็นลักษณะแบบนี้เห็นภาพไหม แล้วราหูขันธพลน่ะเป็นอันนี้สถิติส่วนตัว ตามตำราเองเขาก็ว่าไว้แต่ผมเห็นชัด เพราะสถิติส่วนตัวที่ผ่านมาค่อนข้างตรง ว่าราหูขันธพลจะเป็นตำแหน่งที่ดีในการ หมดหนี้หมดสิน ใช้คำว่าปลดหนี้ปลดสินดีกว่า เพราะเพราะหนี้บางคนมันก็เกินเยียวยานะ เข้าใจไหม คือหนี้สินบางคนบ้านอย่างเงี้ย ยี่สิบสามสิบปีอย่างเงี้ยเพิ่งกู้ผ่านแหมจะให้หมด เป็นไปได้ยาก เอาความเป็นจริงมาพูดกัน แต่เป็นลักษณะว่าเออ ท่านอาจจะสามารถเคลียร์หนี้สินอื่นๆ เช่นบัตรเครดิตนอกระบบหรืออะไรก็ตาม จนทำให้สามารถ จัดสรรหนี้ได้อย่างเป็นระบบ และจ่ายก็คือจ่ายครั้งเดียว จ่ายเจ้าเดียวอะอารมณ์ประมาณนั้นอาจจะมีการรีไฟแนนซ์รวมหนี้หรืออะไรก็ตาม ใช้จังหวะนี้น่ะ ด้วยความพยายามส่วนตัวและความรู้ด้วยนะ ไม่ใช่บอกโอ้โหปลดหนี้ปลดสินกูนั่งรอเฉยๆเดี๋ยวหนี้มันไปเองไม่ใช่นะครับ มันเป็นจังหวะดี ในการที่ท่าน ก็ต้องใช้วิธีการ แบบทั่วไปด้วย เช่นการรีไฟแนนซ์การรวมเครดิตการรวมยอด หรืออะไรก็ตามที่ที่ท่านสามารถที่จะทำให้หนี้สินที่มีอยู่อ่ะ มันโฟลว์ขึ้นดีขึ้น ใช้จังหวะเนี้ยทำแต่ไม่ใช่พอราหูเข้าอริ เดี๋ยวกูรอให้หนี้มันสลายหายไปเองไม่ใช่นะ เออมันมันต้องมันต้องปฏิบัติด้วยนะมันต้องไปทำนะไปคุยกับแบงค์ไปคุยกับเจ้าหนี้ไปคุยกับอย่างนั้นอย่างนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ อันนี้ยืนยันทำได้ครับแล้วผมทำมาแล้ว นะและหนี้สินก้อนใหญ่ก็หมดไปในปีนั้นน่ะปีครึ่งอ่ะราหูอยู่ตรงนั้นน่ะ และยิ่งใช้หนี้นะยิ่งมีเงิน อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง คือหลายคนจะแบบเฮ้ย ใช้ก่อน ได้เงินมาใช้นู่นซื้อนี่ซื้อนี่ก่อนเหลือค่อยไปโปะหนี้ค่อยไปใช้หนี้มันไม่หมดหรอกครับอย่างนั้นดอกเบี้ยก็ท่วมหัวแต่ถ้าเราตัดใจนะได้เงินมาปุ๊บใช้หนี้ก่อนเลย ใช้หนี้ใช้หนี้โปะหนี้ ประหยัดหน่อยกินน้อยๆ ใช้น้อยๆ จ่ายหนี้ไปก่อน มันจะแปลก มันจะมีเงินไหลเข้ามามันจะมีรายได้ที่มันดีขึ้นโฟลว์ขึ้น มีรายได้อื่นๆเข้ามาด้วย ทำให้ยิ่งใช้หนี้ยิ่งมีเงินเข้าแปลก นี่คือราหูขันธพลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ ประสบการณ์จาก ลูกดวงต่างๆที่มาเล่าสู่กันฟังว่ามันจริง ใช้ไปก่อนเลยคือแบบได้เงินเดือนมาใช่ไหมใช้หนี้ไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเงินใหม่มันเข้ามาเดี๋ยวมันมีเงินอื่นเข้ามา ให้เราแบบไม่อดอ่ะ คือใช้หนี้ไปเนี่ยอดเลยนะเดือนนั้นเนี่ยโอ้โหซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ได้เลยนะ แต่เดี๋ยวมันมีเงินเข้ามาเองแปลก นะแปลก นะในการแก้หนี้แล้วก็ มันก็อาจจะดีในเรื่องของการเครดิตด้วยบางคนบอกไม่มีหนี้แต่อยากมีอ่ะเอามีก็มีได้ นะมันจำเป็น ของอย่างนี้เราไม่ต้องมาพูดแบบโอ้ยการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐธรรมดาครับทุกชีวิต จะซื้อรถซื้อบ้านซื้อเงินสดเนี่ยทำอาชีพอะไรล่ะคุณ <laughs> นะไอ้ที่ตามเน็ตทั้งหลายเนี่ยแหมซื้อรถ sport car ซื้อรถหรูๆซื้อบ้านหรูๆเงินสดทั้งหลายเนี่ย นะ ราหูทั้งนั้นแหละ เออเนี่ยราหูเข้าเรือนอริ <coughs> ถามว่าเออสามารถที่จะ สร้างเครดิตได้ไหมใช้คำว่าสร้างเครดิตแล้วกันแหมจะใช้คำว่าก่อหนี้ก็ดูไม่ดี ในการสร้างเครดิตเพื่ออะไรทุกคนมันอยากมีทรัพย์สินครับมีบ้านมีรถจำเป็นต้องใช้ในหน้าที่การงาน จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดี <coughs> และการ ชำระหนี้ของท่านก็จะดีและมีระบบด้วย นะดูดีเลยส่วนใครที่เป็นหนี้แบบสินลุงลังคาราคาซังมานาน เนี่ยปีครึ่งเนี่ย มันจะผ่อนปลนไปได้เยอะ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเกิดจากการกระทำด้วยนะ ไปคุยกับแบงก์ไปคุยกับเจ้าหนี้ไปคุย ไปหาโปรโมชั่นในเรื่องของการรวมหนี้รวมอะไรจ่ายทีเดียวประหยัด ประหยัดดอกเบี้ยลงอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลดวงดี เนี่ยดวงดีอันดับหนึ่งเลยเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลอุดมเกณฑ์สามดวงองค์เกณฑ์หนึ่งดวงราหูย้ายหลบพฤหัสเพนศุกร์เพนโอ้ย ไม่รู้จะสรรหาความดีมาจากไหนอีก โชคดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล สวดมนต์ไหว้พระด้วยอย่าลืมนะราหูหนีไปแล้วแต่เขายังถีบอยู่ช่วงนี้นะต้องระมัดระวัง หิ้งพระมูนิมอลมูง่ายๆกับมินิมอลสวดมนต์ไหว้พระนะชีวิตจะได้รุ่งเรืองสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับอ่าลัคนาราศีตุลราหูถีบเข้าภพอริราหูขันธพลเอาชนะได้ทุกศึกปลดหนี้ปลดสิน ชัดเจนครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ